เดี๋ยวก็มีนักร้องไปร้องว่าคุณหนูนั้น ถูกครอบงำโดย คุณพ่อเหลี่ยม นะพอมีการครอบงำโดยคุณพ่อปุ๊บ ซึ่งคุณพ่อเป็นบุคคลต้องห้ามไม่สามารถมีตำแหน่งทางการเมืองได้แต่ดันไปแต่งตั้งมาและมาครอบงำคุณหนูซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ทำไมทำมาก็คุณคุณหนูก็เป็นไงตกเก้าอี้เหมือนกับ นะพี่เศรษฐาของผมเนี่ย ต้องกลับไปเป็นเซลแมนขายบ้านเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคุณหมูต้องระวังนะคุณหนูต้องระวังเพราะคนที่เขาจะเล่นงานคุณหนูเนี่ยมันเยอะ นักร้องตอนนี้ก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว ผมว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็ไปยื่นร้องนะครับ ร้องร้องคุณหนูอุ้งอิงนะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะก็ระวังลุงป้อมนะ ลุงป้อมแกโมโหมากเลยขนาด ตบกระบาลนักข่าวหยุมหัวอะไรต่างๆอ่ะ พอถามถึงเรื่องอุ้งอิงเนี่ยลุงป้อมแกถามอะไร ถามอะไร ถามอะไรถามอะไรอะไรเอ้ยเอ้ยนะครับถามอะไร นะเพราะว่าอะไร แกอยากเป็น คุณหนูจะรู้นะว่าแกอยากเป็นจริงๆกับคุณหนูน่าจะให้แก เป็นนายกสักเดือนสองเดือน สุขภาพแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงให้แกเป็นสักสองสามเดือนก็ไม่ได้ดันไม่ให้แกเป็น นักข่าวไปถามพอรู้ว่ามีการโหวต คุณหนูอุ้งอิงเป็นนายกปุ๊บเนี่ยลุงป้อมแกเป็นไง โมโหเลยกัดฟันยี่ถามอะไร ถามอะไร นะ ไปตบกระบาลนักข่าวเข้าไป นะครับตบเข้าไปสองสามทีเนี่ยโพะนะแล้วก็ตบอีกทีโพะนะ นะเพราะว่าแกก็โมโหว่าแทนที่จะให้กูเป็นก็ดันเป็นนะ นะคุณหนูก็มาเป็นซะแทนเนี่ยแกก็โกรธนะว่างๆโทรศัพท์ไปคุยกับแกบ้างนะ แกไม่ชอบอยู่ในกรุงก็ชอบอยู่ในป่า นะครับฉายาคือบ้านป่ารอยต่อ นะครับนะแกแค้นอยู่นะระวังนะ แล้วก็มีข่าวมีข่าวทำนองว่านามสกุลวงสุวรรณจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรี จริงหรือเปล่าเห็นบอกคุณพ่อเหลี่ยมเนี่ยบอกทำนองว่ามีข่าวว่าคุณพ่อเหลี่ยมไม่ต้องการเอานามสกุลนี้มาเป็นรัฐมนตรี เพราะว่าเป็น มีมีส่วนอยู่เบื้องหลัง ในการสอยพี่เศรษฐาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าสี่สิบสวได้ข่าวว่าเป็นลูกน้องของลุง เล่นครับ พี่เศรษฐาต้องกลับไปเป็นเซลล์ขายบ้านเหมือนเดิมเลย นะครับนะอันนี้ก็ พี่เดก็เล่าสนุกสนานกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละวันอาทิตย์เราก็ พักผ่อนหย่อนใจอยู่กับบ้านแค่นั้นไม่มีอะไร นะสบายๆนะ ก็อยากให้คุณหนูก็ลองไปดูพูดคุยกับลุงป้อมบ้างนะ เพราะว่าขนาดพี่เศรษฐายังไม่รอดเลย นะตกเก้าอี้ตอนนี้ก็กลับไปเป็นเซลล์ขายบ้านเหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นคุณหนูก็ระวังไม่รอดนะ ไหนจะเรื่องการหาเสียงเรื่องอะไร แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไงนะครับไหนจะเรื่องสัญญงสัญญาไว้ ทำนู่นทำนี่ เยอะแยะมากมาย นะครับแต่ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง นะครับมันก็เยอะแยะหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็คุณหนูก็ต้องระวังนะ ระวัง ที่ผมบอกให้ระวังเนี่ยให้ระวังระวังลุงป้อม นะคนอื่นอาจจะไม่ต้องระวังเพราะลุงป้อมเนี่ยแกเป็นแกโมโหร้ายนะ ขนาดนักข่าวก็ยัง <coughs> นะครับ นะครับนะก็นั้นก็ก็ฝากฝากกันไว้ด้วย นะผมก็เป็นห่วงอะนะครับนะห่วงห่วงคุณหนูว่าจะโดนสอยอะ ไม่รู้จะเป็นได้กี่วันเนี่ยก็เป็นเป็นห่วงอยู่นะว่าจะจะไหวไหมนะ เออนะเนี่ยก็เป็นห่วงห่วงนะครับว่าคุณหนูจะไหวไหมเพราะลุงป้อมแก ถ้าทางแกเป็นคนดุดันนะ แค่ถามชื่อบวชอุ้งอิงนี่แกอืม นะครับแล้วได้ข่าวว่าจะมีคนไปร้องเรียนอะไรจริยธรรมลุงแกน่ะ ก็ฝากนักข่าวอย่าไปร้องเลย สงสารเนี่ยแก่ๆแล้ว แก่คนอยากเป็นนายกคนนั้นแหละ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นก็ต้องโกรธนะธรรมดา นะเป็นผมมันก็โกรธนะแต่ที่จะให้กูเป็นกลับไปไง ไม่ให้เป็นทั้งนั้นเนี่ย อืม ธรรมดาคนอยากเป็นเนี่ย ผมเข้าใจอ่ะนะอยากเป็นนายก อยากเป็นนายกอืมผมอยากเป็นนายกนะครับ นะครับอยากเป็นนายกครับอืมตอนนี้คุณหนูก็เป็นสมใจแล้ว นะเป็นสมใจแล้วแล้วก็วันนี้นักข่าวก็ถามคำถามหลายเยอะ เอ่อจะมีทักษิณมาครอบงำไหมอ๋อไม่ไม่ไม่คุณหนูบอกว่าเออคุณหนูเป็นตัวของตัวเองมีความคิดของตัวเอง ตอบตรงคำถามเลยนะครับก็ฝากนะครับฝากคุณหนูนะ นะตอนนี้เป็นนายกของผมแล้ว นะอ่านะก็ตอบเนี่ยเวลาเขาถามถาม ตอบตรงคำถาม นะตอบชัดๆอย่าไปตอบคลุมเครือดิจิตอลวอลเล็ตจะแจกไม่แจกตอบให้ชัด นะพอเราไม่ตอบปุ๊บก็เราหันซ้ายหันขวาไปอ่ะพ่อ อ่ะพ่อไปไหนแล้วพ่อไม่อยู่แล้ว ยุ่งเลยดิพ่อไม่อยู่เลยยุ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องตอบชัดๆตอบไปเลยเราเป็นนายกเนี่ย นะเรายังตอบนโยบายไม่ได้นี่อันนี้อันตรายแล้วแสดงให้เห็นว่าเราเป็นแค่อะไรหุ่นเชิดหรือเปล่า คนก็จะมองว่าเราเป็นหุ่นเชิดหันไปทางไหนอ้าวพ่อไปไหนแล้วพ่อกลับไปเลย นะเย็นอย่าลืมมารับที่ทำเนียบเลยนะอะไรทำนองนี้ เช้าก็มาส่งแล้วเย็นก็มารับด้วยนะคุณพ่อนะอืม นะครับนะเห็นบอกพรุ่งนี้ยังไม่เข้าทำเนียบนะพรุ่งนี้จะแต่งตั้งครม.นะครับจะแต่งตั้งใครบ้างก็ ปรากฏว่าอะไร คุณหนูก็ยังไม่รู้นะ นะครับก็ต้องรอถามพ่อก่อนอืมอ่านะเดี๋ยวโทรถามพ่อนะพ่อเอาตกลงเอาใครบ้างล่ะ เอาประวิตรนะอ่าประวิตรไม่เอาเออน้องชายประวิตรนะไม่เอาไม่เอาวงสุวรรณไม่เอา แต่วงสุวรรณไม่เอาเอาใครล่ะธรรมนัสเอาได้ได้ได้ธรรมนัสนอกจากเป็นรัฐมนตรีเกษตรเป็นไงเอาเพิ่มเป็นรองนายกด้วย แทนน้องชายประวิตรอ่านะครับอืมนะครับประชาธิปัตย์รอเสียบไหมอ๋อยังยังรอก่อนรอก่อน อ่าอ่าไทยสร้างไทยหกหกหกเสียงนะ พรรคคุณหญิงหน่อยอะนะครับคุณพ่อเอาไงครับเด่นได้ข่าวว่าต่อรองจะเอารัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ย ยกมือหกมือเนี่ยยกมือกันใหญ่เลย รายงานข่าวบอกเขาบอกว่า ต่อรองจะขอรัฐมนตรีช่วยเกษตรจริงป่ะครับ ข่าวออกให้แซดไปหมดเลยนะว่าไอ้ยกมียกมือหกมือเนี่ยนะยกกันเนี่ยยกกันเนี่ยพรรคหญิงหน่อยเนี่ย ไม่จะยกฟรีด้วย ไม่ได้ยกฟรีมีการพูดคุยกันแล้วว่าจะได้รอมชเกษตรจริงหรือเปล่า เนี่ยผมติดตามข่าวเนี่ยไม่มีของฟรีแล้วใครอยู่ดีใครจะมายกทำไมนะ นะอยู่ฝ่ายค้านไปยกมือให้รัฐบาลเนี่ย นะ คนปกติทั่วๆไปเนี่ย จะมีใครทำไหมล่ะ คนที่อยู่ฝ่ายค้านยกมือให้รัฐบาลเนี่ยต้องเป็นคนประเภท ยกฟรีหรือเปล่าล่ะ นะหรือยกแล้วมีค่าตอบแทน ยกฟรีเราจะไปยกเราอยู่ฝ่ายค้านแล้วไปยกให้รัฐบาลคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับนะ นะเพราะฉะนั้น การที่ถูกด่าเนี่ยมันได้อะไรตอบแทนไหมแน่นะครับเพราะรายงานข่าวเห็นบอกว่า หกเสียงเนี่ยของไทยสร้างไทยคุณหญิงหน่อยเนี่ย ไปต่อรอง นะครับไปต่อรองอะไรครับ ไปต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยเกษตรจริงหรือเปล่า นะครับอืมจุกรูจุกรู นะ นะ คนพวกอยู่ฝ่ายค้านไปยกมือรัฐบาลพวกนี้ไม่ได้เห็นหัว voter อืมไม่ได้เห็นหัวประชาชน นะคิดแต่ผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวใช่หรือไม่ครับอาจารย์เขาถามมานะครับเมื่อไหร่เดชาจะเป็นนายกอ๋อไม่ต้องหรอกครับ นะกูเป็นแบบนี้ดีแล้วครับไม่ต้องไปเป็นหาแล้วก็เป็นเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีผู้ติดตามเนี่ยสองล้านหกแสนแล้วมั้งตัวเนี้ย เข้ามาแล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะฮะกด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจกดมีอะไรก็กดไปกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์ช่วยกัน นะครับอืมนะครับอีกไม่นานคุณหนูอุ้งอิงจะไปอยู่กับอาปู รวมกันทั้งตระกูลหรือเปล่าที่ดูไบโอ้คงไม่แล้วเพราะคุณหนูบอกว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายจะไม่ทำอะไรเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง นะครับโดยเฉพาะดิจิตอลวอลเล็ตต้องไปดูกฎหมายการเงินการคลัง นะผู้ว่าแบงค์ชาติ เขาทักท้วงแล้วสมัยก่อนเป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทย ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่าแบงค์ชาติเขาเสียหายเลย โดนทัวร์ลงไปพักตอนนี้มาเป็นนายกเนี่ยกล้าจะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาอีกไหมผมว่าไม่กล้าแล้วเข็ดนะ นะครับฟังจากทักษิณแล้วก็อุ้งอิงพูดเนี่ย ไม่กล้าทำอะไรเสี่ยงๆเพราะอะไรกลัวซ้ำรอย พ่อและอาปูคือติดคุก ผมว่าเขากลัวนะ จะเข้ามาโกงมาทุจริตคอร์รัปชันผมว่าอุ๊งอิ๊งกลัวนะกลัวติดคุก เพราะว่าพ่อก็ติดคุกมาแล้วอ่าอ่าพ่อพ่อไม่ได้ติดคุกศาลพิพากษาจำคุก ได้รับการอภัยโทษพ้นโทษเมื่อวานเนี้ย นะครับเป็นเป็นเป็นนักโทษคนเดียวที่ทำผิดหลายคดี แต่ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวก็คือเป็นคนเดียวในประเทศไทยเป็นนักโทษเทวดาคุณพ่อของท่านนายกนะครับส่วนอนายกปูก็อาของอท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็ อันนั้นก็หนีทุจริตหนีคดีทุจริตจำนำข้าวคือพูดง่าย ตระกูลเขานี่เจอแต่เนี่ยบางเนี่ยนายกสองคนที่ผ่านมามีแต่คดีทุจริตคอร์รัปชันก็เหลือแต่คุณหนูเนี่ยแหละครับจะทุจริตหรือเปล่าแต่คุณหนูก็บอกแล้วว่าจะไม่มีการทุจริต นะ เออนะจะไม่มีการทุจริต พี่น้องประชาชนเชื่อได้ไหมล่ะครับว่าท่านนายกอิงเนี่ย จะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเธอให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าเธอจะไม่โกง นะเอ่อเราเชื่อได้ไหมครับว่า นะนายกอิงจะไม่โกง นายกแพทองธารบอกแล้วนะครับเราจะไม่โกงชาติบ้านเมืองเชื่อได้ไหมครับ นะครับเชื่อได้ไหม ตอนหาเสียงแกก็บอกแล้วครับว่าประชาชนจะอยู่ดีกินดี มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกัน พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นไงค่าไฟลดทันทีน้ำมันลด เงินเดือน ขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรีขึ้นทันทีขึ้นหรือยังครับ ยังครับ นะครับแจกคนละหมื่นแจกหรือยังครับ อยู่มาจะปียังไม่แจกเลยครับบอกนโยบายรอบคอบคิดมาดีแล้วเป็นไง ทำไมไม่แจกอ่ะแสดงให้เห็นว่าคิดมาไม่รอบคอบ นะแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าคิดมาแล้วมันไม่รอบคอบจริงไหมครับพี่น้อง นะครับ ประชาชนคาดหวังอะไรกับท่านนายกอิง นะครับลูกชายคุณทักษิณเนี่ยไอ้ลูกสาวคุณทักษิณเนี่ยประชาชนคาดหวังคือทำให้ได้ตามพูด อย่าดีแต่พูดและตบัดสัตว์ ประชาชนคาดหวังจากนายกล่าสุดเนี่ย นะนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับคือ อย่าดีแต่พูดอย่าดีแต่น้ำลายอย่าดีแต่โม้อย่าดีแต่คุย นะครับอย่าดีแต่รับปากอย่าดีแต่พูดคำหวาน นะครับผมฟัง ท่านนายกพูดบอกว่าอะไรนี้โอ้โห จะทำให้ทุกตารางนิ้วในประเทศไทย นะครับประชาชน ทำไมครับ นะ ประชาชนจะ เขาเรียกอะไร กล้าฝันกล้าสร้างสรรค์ นะครับคือชวนประชาชนมาร่วมฝันไปกับท่านนายกครับ นะครับท่านนายกบอกจะทำให้ทุกตารางนิ้วในประเทศแผ่นดินทุกตารางนิ้วในประเทศไทย นะให้ประชาชนคนไทยนั้นมาร่วมกันกล้าฝันมาร่วมกันฝันนะครับ เราเริ่มนะครับเริ่มฝันไปกับท่านนายกครับ นะครับหลับตาแล้วนะครับอืม หลับตาแล้วเราก็ฝันกันเลยครับตอนนี้ฝันไปเลยครับว่าประเทศเราจะเป็นไงนะเป็นดินแดนแห่งโอกาส เออนะเป็นดินแดนแห่งความสุขนี่ท่านนายกแกพูดอย่างนี้นะ นะครับนะโอ้โหตอนนี้เราเริ่มมีความสุขแล้วเนี่ยผมเริ่มแล้ว ความสุขแล้วอ่าไฟแนนซ์มากดกิ่งแล้วอ่ามายึดรถนะอ่าโอเค นะอ่านี่นอกระบบมาทวงหนี้หรือยังอ่านะครับนายกบอกว่า แผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว นะแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วนะครับ นะนายกจะจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมในการฝัน กล้าฝันสร้างสรรค์ไปด้วยกันครับ เริ่มฝันก็ได้แล้วครับเอาหลับตาฝัน นะครับเราเริ่มฝันครับตอนนี้แล้วเราจะเป็นดินแดนแห่งโอกาส นะครับ นะดินแดนแห่งโอกาสแล้วประเทศเราจะเต็มไปด้วยโอกาสเต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยเสรีภาพ นะ หัวใจจะเปิดกว้าง ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างโอ้โห ฝันกันเลยครับ ฝันกลางแดดโอ้ ฝันกลางวัน เออเราจะมีกินมีใช้กันแล้วจุกรู นะมีกินมีใช้กันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหนีไฟแนนซ์ไปด้วยกันจ้า นะครับหนีไฟแนนซ์ไปด้วยกันจ้าบางคนบอกว่าอะไรตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะนะครับนะครับ นะเอ่อ อะไรเนี่ยฝัน เอ่อที่ชิบหายจริงๆ ฝันอีกสิบชาติก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงโอ้ เชื่อท่านนายกหน่อยเถอะท่านทั้งมามาวันแรกนะ นะครับวันนี้ก็โดนถามมาเยอะแล้ว นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปติวเช้าก็ต้องถามอ่าอ่าคุณพ่อวันนี้นักข่าวแม่งถามหนูซะเยอะเลยหนูลำบากเลยคุณพ่ออย่ารีบกลับบ้านนะ ตอนเย็นมารับด้วยเช้าเดี๋ยวคุณพ่อมาส่ง พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวให้ดีเดี๋ยวนักนักข่าวถามนะมาถามแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเออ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 ติดอ่างแดกเลยอืม แต่ก็พูดภาษาอังกฤษก็ใช้ได้นะ นะใช้ได้เลย speak English เลยนะ เอ็กซง accent มาเลยแต่ว่าตอนก่อนที่จะมาเป็นนายกเห็นไปพูดอะไรสามร้อย something อะไรอะนะ แดดเดิร์ดโกงอะไรไปอันนั้นว่าไทยไทยอังกฤษบนฝรั่งลาวเขมรอะไรอันนั้นก็อาจจะต้องไปแก้ไขหน่อย เพราะตอนนี้ ท่านนายกเนี่ยเป็นนักเรียนนอกจบอังกฤษนะ นะไม่แล้วก็เสร็จแล้วก็ปริญญาก็ไม่ได้ซื้อมา ไปเรียนมาเองเพราะฉะนั้นพูดภาษาอังกฤษก็ต้องพูดดีเพราะว่า เขียนบอกว่าจบจากอังกฤษนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดภาษาอังกฤษต้องไฟแลบเลยปับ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 เลย นะ เอ่อนะการพูดภาษาอังกฤษต้องคล่องแคล่วเลยนะ นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้ นะครับต้องต้องต้องแจ๋วเลยอะ มาพอจบนอกจบจากอะไรลอนดอนลอนดอนลอนดอน นะครับนะนะครับเพราะเราต้องพูดมันสมราคานะ อย่าไปเออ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 หันซ้ายหันขวาพ่อไปอยู่ยุ่งแหละ นะครับต้องต้องมั่นใจตัวเองอะ